สวัสดีเพื่อนสมาชิกทีเด็ดจารย์เฉินทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งผมวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ บอลวันนี้นะครับก็ถือว่าน้อยนะผมในสำหรับลีกใหญ่ๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปผมยังมีคู่ที่น่าเล่นและก็น่าสนใจในหลากหลายหลายคู่เหมือนกันนะครับ โดยหลักๆวันนี้นะผมจะขอพาเพื่อนๆไปที่บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่นะผมแล้วก็โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกหนึ่งคู่นะครับ มาเริ่มวิเคราะห์บอลคู่แรกกันเลยดีกว่านะผมลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านต้อนรับกันในของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันในรอบเพย์ออฟนะครับซึ่งทางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะผมเขาจะแค่สามทีมเท่านั้นครับคืออันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยจะผ่านเข้ารอบไปแบบ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมส่วน สามถึงหกนะครับต้องกลับมาเตะรอบเพย์ออฟกันอีกครั้งหนึ่งนะผมเพื่อที่จะเอาหนึ่งทีมที่ดีที่สุดนะครับไปเล่นในศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม โอเคนะครับ ฟอร์มของคู่นี้ในการพบเจอกันมาก่อนนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นเป็นการเสมอกันไปทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็แบ่งกันชนะไปคนละหนึ่งเกมนะครับผมเกมล่าสุดที่เจอกันครับเป็นทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับที่ชนะที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นในบ้านของลูตันทาวน์นะครับห้าเกมล่าสุดของพวกเขาที่ผ่านมาครับแบ่งไปชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับ โดยเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาเปิดบ้านชนะทางเรดดิ้งได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มในการเล่นในบ้านนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นชนะสามเสมอสองไม่แพ้กันเลยในบ้านแม้แต่เกมเดียวนะครับ ฟอร์มก็ถือว่าดูดีมากผมสำหรับลูตันทาวน์นะครับ แต่ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะผมอันนี้ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นเสมอแค่เกมเดียวนะครับเสมอกับควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับผมที่สองประตูต่อสองส่วนสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขายิงไปแล้วทั้งหมดนะครับ อ่าแปดประตูผมเสียไปทั้งหมดแค่สองประตูเท่านั้นเองนะเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดสองเกมด้วยนะครับในการเก็บชัยชนะมาทั้งหมดสี่เกมรวดผมฟอร์มดีมากครับในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นทีมเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เป็นหนึ่งเกมนะครับสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาเก็บคลีนชีทไปทั้งหมดสองเกมนะครับยิงรวมกันทั้งหมดห้าประตูเสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของอันดับตารางคะแนนนะครับ อ่ะบอร์นมัธกับทางฟูลแลมเนี่ยมันเลื่อนชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ ทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็ลูตันทาวน์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ผมว่าสี่ทีมนี้นะครับใครที่จะได้ไปต่อนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ต้องบอกว่าสนุกแน่นอนผมในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกทีมจะสู้กันสนุกนะครับ แต่ดูแต่เรามาดูในเรื่องของลูกได้เสียนะครับลูกได้เสียของทั้งสองทีมค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยิงทั้งหมดหกสิบสี่ประตูนะครับส่วนทางลูตันทาวน์ยิงทั้งหมดหกสิบสามประตูนะผม แต่ว่าทางลูตันทาวน์จะเสียมากกว่าในเรื่องของเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสียทั้งหมดห้าสิบห้าประตูครับส่วนทาง ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเสียทั้งหมดสี่สิบเจ็ดประตูนะโห ก็คู่นี้สูสีกันแน่นอนนะครับในเรื่องของอันดับตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันอยู่พอควรนะครับ เพราะทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีแปดสิบสองนะครับส่วนทางลูตันทาวน์เนี่ยอันดับที่หกมีอยู่เจ็ดสิบห้านะครับ คู่นี้นะครับในเรื่องของแฮนดิแคปได้เปิดมาเปิดมาเป็นราคาปอๆนะครับจากทางลูตันทาวน์เนี่ยน้ำล้นเนี่ยจากทางทีมเยือนอย่าง เชฟฟิลด์เชฟเดี๋ยวสักครู่ผมจำชื่อไม่ได้ละ อ่าทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นี่ครับเออโอ้โหจำชื่อไม่ได้ แต่ในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับเปิดมาน้อยมากเปิดมาแค่สองลูกเองนะครับซึ่งแปลกนะผมสำหรับบอลคู่นี้นี่ครับที่ผมไปเช็คในเรื่องของเอเชียนบุ๊กกี้วันนี้นี่ครับโอ้โห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ อ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าต่อสิบนี่ครับในเรื่องของการลงทุนนี่ครับ คนส่วนมากยังอยู่ทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เยอะมากๆผมจริงๆผมวันนี้ก็ชอบฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์มากๆนะครับ ก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาอยู่ในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็ ฟอร์มการเล่นคือทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ คู่นี้เนี่ยมันผมมองว่าเปิดโอกาสที่จะเปิดมาเสมอกันค่อนข้างสูงนะครับ แต่วันนี้ราคามันอยู่ที่ลูตันทาวน์เปิดมาเป็นทีมต่อนะครับผมไม่แปลกเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับ คู่นี้ที่ผมแนะนำให้เล่นสองหน้าดีกว่านะผมหน้าแรกนะแนะนำให้อยู่อยู่รองนะครับ อยู่รองไปเลยนะผมที่ราคาครึ่งเม็ดถ้าเกิดถ้าเกิดมีนะครับหรือไม่ก็เป็นราคาปปก็ได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งราคานะผมให้อยู่สูงนะครับที่สองลูกควบสองลูกครึ่งไปเลยนะถ้าเกิดเรามั่นใจนะว่าสูงแน่นอนผมมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกัน เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นบอลที่ต้องการคะแนนต้องการแต้มนะครับ โอเคครับผมก็คู่แรกประมาณนี้ครับผมแนะนำให้เลือกเล่นทั้งสองราคาได้เลยนะครับแต่ถ้าฟันธงจริงนะผมให้เลือกเล่นราคาจริงๆนะเลือกเล่นอยู่ที่ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะผมให้เลือกอยู่รองนะครับ ในราคาปปนะถ้าเกิดมี ถ้ามีราคาครึ่งลูกด้วยก็ให้อยู่ราคาครึ่งลูกแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ส่วนคู่ที่สองครับมาดูคู่ระหว่างปากอสเดอะเฟอร์ไรร่านะผมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบนฟิก้านะครับคู่นี้ครับอันดับที่สิบเจออันดับที่สามนี่ครับสถิติของทั้งสองทีมในการพบเจอกันนะครับสิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเบนฟิก้าไม่เคยแพ้กับ ทางปากอสเลยแม้แต่เกมเดียวชนะเก้าเสมอไปหนึ่งเกมนี่ครับ ส่วนฟอร์มห้าเกมล่าสุดในการพบเจอกันนะครับโอ้โหเบนฟิก้าชนะทั้งหมดห้าเกมรวดนี่ครับ ส่วนฟอร์มของปากอสนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับฟอร์มในบ้านห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นเสมอหนึ่งชนะสามแพ้ไปหนึ่งเกมฟอร์มโดยรวมในบ้านถือว่าดูดีนะครับ ส่วนทางเบนฟิก้านะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่เจอปอร์โตแพ้ปอร์โตไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนหลังจากนั้นก็เป็นการชนะสองเสมอสองนี่ครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นทีมเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะสามเสมอหนึ่งเกมแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ นี่ไปกันแบบเร็วๆนะครับ เบนฟิก้าตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่สามของอ่า ของลีกเนี่ยครับผมแต่ว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วเพราะว่าปอร์โต้เนี่ยพวกเขาได้แชมป์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเบนฟิก้ายังมีลุ้นพื้นที่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นี่ครับ สามสิบสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยครับชนะยี่สิบสองเสมอห้าแพ้หกนะครับได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าประตูแล้วเสียทั้งหมดสามสิบประตูมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนทางปากอสนะผมสามสิบสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะเก้าเสมอสิบเอ็ดนะครับ แพ้สิบสามยิงไปทั้งหมดยี่สิบเก้าประตูเสียทั้งหมดสี่สิบสองประตูบอลคู่นี้ ผมบอกเลยว่าฟอร์มแบบนี้นะครับผมในเรื่องของแฮนดิแคปแบบนี้ครับขอเลือกฟันธงตรงนี้เลยนะครับฟันธงเลยว่าให้อยู่ต่อนะครับ ผมเลือกลองราคาแบบนี้กับทีมใหญ่ๆแบบนี้มาเยอะแล้วตั้งแต่คู่บาร์เซโลนาแล้วนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็ ให้ลองอ่าทาง ทางเลวันเต้นะครับเลวันเต้ก็โดนมาดริดไปอีกนะครับอ่าเมื่อคืนนี้ผมฟันธงที่ ฟันธงที่เบนฟิก้าเลยนะผมในราคาแค่หนึ่งเม็ดนะครับแต่อีกหนึ่งคู่ก็ยังได้นะผมเมื่อคืนนี้สเปอร์จัดอาร์เซนอลไปที่สามประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ตอนนี้สเปอร์ตามหลังอาร์เซนอลอยู่แค่ คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะก็ต้องรอลุ้นอีกสองเกมที่เหลือนะว่าผลการแข่งขันจะออกมายังไงครับแต่ถ้าอาร์เซนอลไม่สะดุดเลยแม้แต่เกมเดียวผมบอกการันตีได้เลยว่าอาร์เซนอลเข้ารอบแน่นอนนะครับ โอเคผมก็สองคู่นี้ประมาณนี้นะครับคู่แรกครับฟันธงที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ให้รองนะครับส่วนคู่ที่สองฟันธงที่เบนฟิก้าให้ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอดูโชคดีนะผมสวัสดีครับ